จ้า สวัสดีจ้า กราบสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนจ้า ฝั่งลาวฝั่งไทย และผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันพี่ๆ จ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวแก้วเช่นเก่า คนเก่าคนเดิมเนาะพี่ๆ เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดี ได้โอกาสพาน้องแดงกับน้องแววเนาะ เฮาจะพาเพิ่นมานั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตพี่ๆ จ้า เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็บ่เคยนั่งรถไฟฟ้า เคยนั่งแต่รถไถพี่ๆ เอ้ย เห็นแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพิ่นว่า พอเข้ามาเมืองกรุงแหละ สว่างไสวขนาดเนาะพี่ๆ เนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นจะเป็นจั่งใดเนาะ ตื่นเต้นขนาดเลยเพิ่นว่า เป็นจั่งใดมาเห็นเมืองกรุง ฮะ แปลกหูแปลกตา ไคกว่าบ้านเฮาบ่
เออ มันก็เจริญกว่าบ้านเฮาเท่าใดเท่าเนาะ
ไปรับชมนำกันเลยเนาะพี่ๆ เนาะว่า การเดินทางของสาวแววกับสาวแดงครั้งแรกนี้จะเป็นจั่งใดเนาะพี่ๆ จ้า ไปได้ไปซื้อตั๋วรถอยู่เซียน้องแดงวะ
เออ บ่จักบ่อนไปซื้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้
พุ้นแหละ บางเขาเจ้าต่อแถว เฮาก็ต้องต่อแถวนำเพิ่น ไปต่อแถวกันเลย จ้า นี่เฮาก็ได้มาแล้ว ต่อแถวเลย ปะ เฮาก็สิไปกันเลยเนาะพี่ๆ เนาะ ในราคานี่ 47 บาทพี่ๆ จ้า จะพานั่งรถไฟฟ้านั่งเล่นเนาะ พาน้องแววกับน้องแดงนั่งรถไฟฟ้าจ้า ไปกันเลยเนาะพี่ๆ จ้า เป็นไดน้องแวว อันนี้แหละ อันรถ
เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
อันนี้รถไฟฟ้านะ อันนี้ทางรถไฟฟ้าเพิ่นนะ จักหน่อยถ้าเบิ่งรถไฟมา ขึ้นมาฮอดแล้วเนาะพี่ๆ เนาะ บรรยากาศในสถานีเพิ่นก็สะอาดสะอ้านคือเก่า คนก็หลายคึกคักเช่นเก่าเนาะพี่ๆ เนาะ น้องแวว นี่รถไฟฟ้าน้องแดง อันนี้แหละ เขาเอิ้น อันนี้เขาเอิ้น BTS เด้ คะแนนว่าข้างบนนะ คะแนนว่าข้างล่างนะ เขาเอิ้น MRT มีข้างล่างอีก อยู่พื้นดินพุ้น อยู่พื้น รถไฟใต้ดินเพิ่นเอิ้นอัน MRT ข้างบนนี่เพิ่นเอิ้น BTS นะ อันนี้แหละ อันนี้รถไฟฟ้านี่คือรถเมล์บ้านอันฝั่งเฮาอยู่อะ บ่คือ <laughs> บ่คือรถเมล์นะนี่ รถไฟฟ้านะ บัดได้ขึ้นขี่เลยอันนี้ สิเป็นจั่งใดเนาะ จวดบาดเดียวน้องแดงว่า
จวดบาดเดียว
สะอาดสะอ้านเช่นเก่าพี่
ไปเลยก็ได้ เราต้องไปลง
คนก็หลายคือเก่าพี่ๆจ้ามา
เจมไป
ทางรถไฟเพิ่นกันเนาะ
เขาในกรุงเทพ
เก็บใบดีเด้อบัตรน่ะ เออจังหน่อยออกบ่ได้เด้
ไว้เรา
เออ ถ้าเบิ่งบัตรออก เออ ทางใดก็ได้ เออบัตรพออันนี้ออกไปก็จังอัน คือออกนี่หยอดเลย ตอนถ้าเขามานะเขาแปะพุกี้นี่เด้บ่หยอดแล้วก็ออกไปเลยบัตรเฮาโง่ขึ้นมาเฮาก็ซื้อใหม่
ถิ่มบ่เนี่ย
บ่ได้ทิมถ้าเบิ่ง เออ คือยังบ่สิมีตู้แบบเฮาย่างผู้กี้นี่เห็นบ่
ก็โยนไว้เขาเจ้า
เออหยอดไว้เนี่ย
เด็กก็โยนเนี่ยเขาเจ้า
บ่ได้แตะซบเข้าไปในหูก็ไหลไปเลยเฮาก็ย่างไป เออ มีประตูกันแบบเฮาย่างออกมาอันผู้กี้นี่เด้ทางใดก็ได้
นี่แหละฮะ
ชีวิต
นี่เพิ่นสินี่ ห้ามกินหยังในอันนี้เพิ่นสิมีการแจ้งเตือน
เพิ่นสิห้ามเนาะ
เพิ่นสิว่าแบบนี้เดี๋ยวในรถไฟฟ้าก็ได้ ได้ thank you
เข้าใจอยู่เลย
<laughs>
ขอบใจเนาะบ้านเฮาว่าขอบใจเหรอ
บ้านนอกเขากุ้งแห้งอะไรเด้อพี่เพื่อนเด้อสาวลาวนั่งรถไฟฟ้าเด้อครั้งแรกเนาะ
ได้ขาเบิ่งขนาดนี้ท่า
<laughs> สมกับบ้านนอกเขากุ้งแห้งอะไร <laughs> Thank you น้องแวว นี่เด้มาแล้วมาแล้วนี่รถไฟฟ้ามาแล้ว นี่เพิ่นมีอันรปภทำอันแบบว่า รักษาความปลอดภัยอีกได้
ตามเด้อ
เย็น คนก็หลายคือเก่า บ่าวเม็ดพาทัวร์ จับดีๆได้หล่มได้ เย็นบ่
คักเติบอยู่ใครก็รถตู้อยู่ใครก็ขี่รถตู้พี่น้องเอ้ย ขี่รถตู้มา
เป็นไงนะขึ้นรถไฟฟ้า ได้ยืน สาวลาวสงสัยเพิ่นว่าขึ้นรถไฟฟ้าคือได้ยืนเพิ่นว่า บางนั่งบ่หลาย ยืนเบิดกูคนเพิ่นว่าบ่มีแต่เฮายืนดอกเพิ่นว่ายืนเบิดกูคน
บ่เป็นหยัง
ນີ້ທາງໂຄ້ງ.
อืดแล้วมัน
ເປັນໃດ ລົງລົດໄຟມາແລ້ວ. ງົງໝົດນະ.
ອາຍ
ເອີ ຄົນກໍຍັງຫຼາຍຄືເກົ່າ. ເປັນໃດ ນ້ອງແດນ?
ຢາດົມ.
ເມົາລົດໄຟແລ້ວ. ລົງລົດໜີປາ ເກືອບຖິ້ມນ້ອງແດງກັບນ້ອງແວວໄວ້ໃນລົດໄຟ.
ແມ່ນບໍ່ຈັກຈຸດໝາຍປາຍທາງເດີ ຍັງຊິໄປລົງຢູ່ໃສ ຂຶ້ນຢູ່ໃສບັດນີ້.
ນີ້ດຽວຕໍ່ແຖວໄປນຳເຂົາເຈົ້າອີກ. ເປັນໃດນັ່ງລົດໄຟຟ້ານ້ອງແວວ?
ຢູ່ໃນລົດກໍຄືວ່າພໍຂີ່ຢູ່ ບັດລົງມາແຕ່ລົດເປັນອັນເມົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຢັນແຮງເນາະ. ໄດ້ມາອີກແລ້ວ ໄດ້ເຫັນວ່າໄປທາງໃຕ້ທາງເໜືອມີເບິດໄດ໋ລົດເພິ່ນນະ. ສະດວກສະບາຍຂະໜາດພີ່ເອີຍ ຢູ່ອັນເມືອງໄທ ໄປໃສມາໃສ ຄະແນນວ່າຮູ້ເສັ້ນທາງນີ້ໄປງ່າຍ.
ຄາວດຽວຮອດເນາະ. ຄາວດຽວຮອດສະຖານີໜຶ່ງ ຄາວດຽວຮອດສະຖານີໜຶ່ງ.
ຈອດທຸກສະຖານີບໍ່ນ້ອງແວວວະ? ໄປ ໄປ ຂຶ້ນໄປເລີຍຊະ ໄປ ຂຶ້ນ. ນັ່ງ ເອີ ຈ້າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍລົງມາຈາກລົດໄຟເນາະພີ່ໆເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢືນທີ່ສະຖານີຕາກສິນນັ້ນເອງພີ່ຈ້າ. ລົດລາງພາຫະນະເພິ່ນກໍຫຼາຍຄືເກົ່າ ສະດວກສະບາຍເຊັ່ນເກົ່າເນາະພີ່ໆຈ້າ. ສະຖານີເພິ່ນກໍສະອາດສະອ້ານເຊັ່ນເກົ່າ.
รถขบวนถัดไปจะให้
ໄປໄດ້ນ້ອງແວວ ເຫັນລົດແລ້ວຕື່ນເຕັ້ນບໍ່? ວິນຫົວ. ນ້ອງແວວເມົາລົດ <laughs> ນ້ອງແວວເມົາລົດໄຟຟ້າ. ນ້ອງແດງ ເປັນໃດນ້ອງແດງ? ນ້ອງແດງບໍ່ລອດ ນ້ອງແດງວ່າເມົາລົດໄຟຟ້າ ສູ້ໆ ເພິ່ນວ່ານີ້ແຫຼະ ມາຫາຫຼານເນາະ ນານໆເທື່ອນີ້ ລົດກໍມາອີກແລ້ວ. ໄປສະດວກສະບາຍໄປມາກະເນາະ. ເມື່ອຍແຮງ ເມື່ອຍແຮງ ເຮັດໃດ <laughs> ພໍໄດ້ຂີ່ແລ້ວພັດເມື່ອຍ.
ຫຼາຍສະຖານີໂພດ ເພື່ອຈະຮອດລານ ແມ່ນເປັນຊາວ.
ເອີ ພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າກໍວ່ອງໄວ ລວດເລັວທັນໃຈ.
ຄາວດຽວຮອດ ຄາວດຽວຮອດ ຂ້ອຍວ່າຄັນວ່າມັນຮອດໄວຊ່ຳນີ້ຄືບໍ່ຍ່າງເອົາເນາະ ຄາວດຽວ ຄາວດຽວ
ເອີ
ຄາວດຽວຮອດແລ້ວ ຄາວດຽວຮອດແລ້ວເນາະ.
ສະດວກສະບາຍຄັກເນາະ.
ກໍຖືວ່ານັ່ງລົດໄຟຟ້ານີ້ກໍເກືອບບໍ່ລອດເນາະ ເມື່ອຍເພິ່ນວ່າ ເມື່ອຍ ແຕ່ວ່າກໍໄປໄວມາໄວ ສະດວກສະບາຍ.
ເມື່ອຍແບບນີ້ຢ້ານໄປຫາງານເຮັດຢູ່ພຸ້ນເລີຍ ຢູ່ທາງໜ້າຢູ່ບໍ່ ບໍ່ມີມາອີກແລ້ວ ບໍ່ຄືນອີກແລ້ວ.
นี่ลงมาแล้วออกหยอดเหรียญไปเลย ຄົນລະຊອງ หยอด ໃສ່ໄປໂລດ ຈັ່ງຊັ້ນລະ ທຳເປັນບໍ່ຮູ້. ສະຫຼຸບແລ້ວນັ່ງລົດໄຟຟ້າມື້ນີ້ ນ້ອງແດງກັບນ້ອງແວວກໍເກືອບເອົາຊີວິດບໍ່ລອດ ເພິ່ນວ່າເມື່ອຍແຮງ. ຈັ່ງໃດເນາະພີ່ໆເນາະ ການຜະຈົນໄພຂອງສາວລາວຄັ້ງແລກໃນເມືອງກຸງພຸ້ນນະ ລົດໄຟຟ້າ. ສາວແກ້ວຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ໆເດີ. ຄັນໄດ້ມັກຄລິບນີ້ກໍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໃຫ້ແດ່ເດີຈ້າ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ໆ FC ຈ້າ. ບາຍບາຍ ຂອບຄຸນຈ້າ.